ไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นั่นมีหนุ่มคนหนึ่งครับโดนจับติดคุกแต่ว่าไม่เข็ดนะครับออกมาก่อเหตุหนักกว่าเดิม มีการเมายาบ้าครับแล้วก็เอาปืนไปยิงขู่ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านครับไปดูภาพกันครับ
เราเป็นคนนำมาเองนะครับ ชื่อเรือนี้เป็นของเราไหมเจ้าของเรือรู้รู้เรื่องไหม
ไม่ไม่ใหญ่ครับ ไม่รู้
ไม่รู้นะ
ครับ
ถึงนี้ประกอบข้าวเหมือนเดิมเราทำได้ไหม
ทำได้ครับ
นี่แหละครับประกอบได้ก็คือนายฐาปกรณ์นะครับหรือว่าเบีย บางจากครับอดีตผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่เพิ่งพ้นโทษจำคุกถูกตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชครับจับกุมที่บ้านพักริมคลองบางจากที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพร้อมอาวุธปืนที่ขโมยมาแล้วก็นำไปซุกซ่อนไว้ในเรือประมงหลังจากออกจากคุกมาเจ้าตัวเสพยาบ้าอย่างหนักครับเมาอาละวาดใส่ญาติเบื้องต้นในเบียยอมรับนะครับว่ามีปมขัดแย้งกับญาติในอดีตพอเสพยาความกล้าก็เลยเกิดครับควงปืนไปเคลียร์ปัญหากับญาติบางครั้งก็ทำมีทำเป็นการลั่นไกปืนเพื่อข่มขู่ครับหลังสิ้นคำรับสารภาพตำรวจก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ